อันนี้คือสิ่งที่พี่จัดการกับมัน มันคือการจัดระเบียบชีวิต การทำให้บ้านมันดูน่าอยู่สวยงาม แล้วก็ไม่จำเป็นว่า บ้านหลังนั้นจะต้องใหญ่โตนะ มันอาจจะเป็นของเก่าที่พี่เคยทำรายการเงาะถอดรูปทางทีวีมา เป็นรายการ Makeover รายการแรกๆของบ้านเราอะนะครับ มันก็เลยมีคนจำไอ้เครดิตของเราตรงนี้ได้ ก็เลยลองดูครับ เพราะพี่เป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งกับการแต่งบ้านทำสวนอยู่แล้ว ก็เอาเรื่องราวของชีวิตประจำวันเราที่เราทำเนี่ยแหละ มีไอเดียอะไรแทรกอยู่ก็ใส่ไปใส่ไป จนวันหนึ่งรู้สึกว่ามีคนตามเราเยอะมาก โดยเฉพาะตามในเรื่องพวกนี้ ก็เลยคิดคอนเซปต์ขึ้นมาเป็นรายการ รายการที่ดู เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยมันจะมีอยู่3คอนเซปต์ คืออันนึงเนี่ยคือภาณุเดช Home Styler อันนี้คืออันแรกๆเลย มันคือการทำบ้านในสไตล์ของเรา บ้านของเราเนี่ยแหละ ทาสีเราเลือกสียังไง เราจะจัดห้องครัวให้มันประหยัดยังไง แล้วก็พัฒนามาเป็นรื้อบ้าน โดยการที่พี่เนี่ยเลือก 5 EP หลัก ดาราเนี่ย2กับอีก 3 อันเนี่ยเป็นแฟนคลับของพี่ที่ติดตาม ให้เขาส่งเข้ามา แล้วก็เลือกสิ่งที่มันเป็นไปได้ แต่ระหว่างทางอ่ะพี่ก็เลยทำดุ๊กปรับให้ อันนี้เนี่ย มันคือรายการที่ ทำให้กับคนที่มีกำลังในการจะจัดบ้าน แต่เราไปช่วยคิด คือทุกอย่างเนี่ยเราทำให้เขาก็จริง แต่เราจะแทรกไอเดียไว้ตลอดเลยครับ เพราะฉะนั้นคนที่ชอบเรื่องบ้านสนใจเรื่องแต่งบ้าน แล้วก็เลื้อยมาถึงเรื่องจัดสวนเนี่ย เขาจะได้ไอเดียจากเรา เพราะเราจะทำสิ่งที่ เราเชื่อว่าถ้าเขาดูดีๆแล้วเนี่ยเขาสามารถไปปรับใช้กับตัวเขาเองได้ครับ วิธีคิดบนโลกออนไลน์ของพี่จึง คงไม่เหมือนอินฟลูเอนเซอร์คนอื่นหรือว่ายูทูบเบอร์ ทั่วไป พี่คิดว่าอันดับแรกคือเราทำด้วยความสุขก่อน งานของพี่ที่มันออกมาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของศิลปะการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข การหาความสุขรอบๆตัวง่ายๆ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย พี่พยายามที่จะ ให้อะไรกับคนที่ติดตามเรา มากกว่าจะดูขำๆ มีหนังสือชาวญี่ปุ่นเขียนมาว่าถ้าเกิดเรามีเวลาเรามาจัดการบ้านมันเหมือนกับเป็นการแบบว่าจัดการกับชีวิต ซึ่งถามพี่พี่ว่ามันจริงไหมพี่ว่ามันจริง โต๊ะนี้เคยเป็นแบบนี้หรือเปล่า มันก็เป็นแบบนี้แหละแต่มันรกกว่านี้หน่อย มีสีมีอะไรวางกระจัดกระจายเพราะเราใช้งาน บางทีเรามีเวลาเราก็มาจัด ไม่มีเวลาบางทีก็ปล่อยรก แต่เมื่อเวลาที่เรามาจัดหรืออย่างเมื่อวานนี้ที่พี่มาจัดเนี่ย พี่จะค่อยๆบอกตัวเองว่าตรงนี้เราจะใช้ฟังก์ชันอะไร ตรงนี้เราจะใช้ชีวิตกับมันแบบไหน มุมนั้นเราจะทำอะไร เราอยากได้อะไร สมองเราจะโฟกัสอยู่กับสิ่งที่เราจัดระเบียบในหัวเราโดยที่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ จัดไปมันไม่ใช่แค่วางแล้วสวยอะแต่ว่าโอเควางแล้วมันมีฟังก์ชัน วางแล้วรู้สึกว่าเป็นระเบียบ เราจัดระเบียบความคิดของเราไปโดยที่เราไม่รู้ตัว ทำบ่อยๆเนี่ยพี่ว่ามันเป็นการฝึกให้เรามีระเบียบ พี่เป็นคนชอบแต่งบ้าน โดยที่ พี่เอาเรื่องฟังก์ชันกับความสวยงามมาผสมกัน ฟังก์ชันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดว่าเราจะใช้ชีวิตในบ้านยังไง เอาง่ายๆนะพี่ยกตัวอย่างพี่วาดรูปอะสีที่มันกองอยู่เละๆเนี่ยมันจะกองอยู่ในตะกร้าแบบที่เห็นเนี่ย ซึ่งไอตัวตะกร้าอย่างเงี้ย มันคือ packaging หรือว่ามันคือ storage ง่ายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคนมี ทำ activity อะไรก็ตามอะรีดผ้ามีตะกร้าใส่ผ้า รีดเสร็จแล้วใส่มีผ้าที่กองใส่ตะกร้า กับคนที่ไม่มีตะกร้าใส่ สุ่มๆเอาไว้ ฉันยังไม่มีวันรีดเดินเข้ามาในบ้านโอ้โห มันก็กองอยู่แบบนั้น หนังสือ ถ้าไม่จัดเรียงใส่ชั้นใส่ตู้ มันก็กองเละเทะอยู่อย่างนั้น ขนมถ้าไม่ใส่ในขวดโหล ใส่ในตะกร้า แต่ถ้าขี้เกียจ ลิ้นชัก ใส่มันมาในลิ้นชัก แม้กระทั่งไดร์เป่าผมบางทีพี่ก็ดีไซน์ให้ลิ้นชักเนี่ยมันมีปลั๊ก ไดร์เสร็จปุ๊บใส่ปิดปั้ง หวีเหวออะไรที่มันเคยจะรกบนโต๊ะ มันหายไปกับตาเลย บ้านไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันคงทำไม่ได้อย่างเธอหรอกอะไรอย่างเงี้ยหลายหลายคนอาจจะถาม มันไม่จำเป็นหรอกครับ บ้าน มันก็คือที่อยู่ของแต่ละคน มันก็จะมีขนาด มีฟังก์ชันที่เหมาะสมกับแต่ละคน บางคนอยู่คนเดียว บางคนมีชีวิตคู่ บางคนมีครอบครัว ก็ต้องดูฮะว่าแต่ละห้องที่เรามีหรือเราอาจจะอยู่แค่ห้องเดียวในหอพักในคอนโด เราจะจัดการจัดระเบียบมันยังไง พี่ว่าเรื่อง storage สำคัญ เตียง แทนที่จะเป็นเตียง ธรรมดาฟูกวางกับพื้นหรืออะไร ยกมันขึ้นมาข้างล่างเป็นลิ้นชัก ถ้าไม่ได้อยากจะซื้อเตียงใหม่ ก็หากล่อง ที่เป็นระเบียบกล่องพลาสติกนะ ใช้ได้นะ แต่ฝาเขียว ฝาฟ้า ฝาเหลือง เอามาปนกันมันไม่ได้ เราจะต้องเสียตังค์ซื้ออยู่แล้วอ่ะ ก็ซื้อให้มันโทนสีสะอาดสะอาดสีเดียวกัน ไม่ได้ไม่ชอบสีสะอาดชอบสีฉูดฉาดก็ได้ จานข้าว แก้วน้ำ ปากกา คุมโทนสี ต้องเสียตังค์ซื้ออยู่แล้วก็ซื้อสีที่มันไปด้วยกันได้ โดยเฉพาะบ้านเล็กๆเนี่ยถ้าเกิดมี storage ดีๆเป็นระเบียบปุ๊บเนี่ยเราจะมี space ในการใช้ชีวิตมากขึ้นด้วย ถ้าง่ายๆ เทคนิคง่ายๆของพี่คือ อย่าให้เกิน 3 สี ใน 1 ห้อง 3 สีใน 1 ห้องเนี่ย 80% เป็นสีหลักหรือ 70% ก็ได้ ที่เหลือเป็นอีก 2 สี ห้องจะสวยง่ายๆเลย 80% ถ้าเราสามารถคุมให้เป็น earth tone ได้ ห้องจะยิ่งสะอาดตา คุมให้มันเป็นสีธรรมชาติ earth tone สีขาว สีเทา ขาวดำอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับ แล้วหยอดสีที่เราชอบลงไป เช่น นึกภาพห้องขาวดำหยอดหมอนสีแดงลงไป จากนั้นปุ๊บฉันมีมักกาแฟสีแดงอีกสักอันนึง แต่ที่เหลือเนี่ยเป็นขาวเป็นดำนะ สวยแล้ว พี่เคยทำกระทั่ง ห่อปกหนังสือ เพราะว่าหนังสือบางอย่างเนี่ยหน้าปกมันเละเทะมากเลย พี่ก็ไปซื้อกระดาษห่อปกอะที่เป็นสีน้ำตาลอะมาห่อแล้วก็เอาปากกาเขียนข้างหน้าว่าหนังสืออะไร พอมันเรียงอยู่ด้วยกัน โอ้โห สวยมาก เป็นสีเดียวกัน อะไรอย่างเงี้ยครับ บ้าไหม <laughs> ปัญหาส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ตรงนี้ แต่พอเราเข้าไปจัดการแล้วเราเอาเรื่องศิลปะการใช้ชีวิตความสวยงาม เข้าไปจัดให้เขา แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าแบบชีวิตมันดีอะยกตัวอย่างใครที่ไม่ดูฝากไปดูรายการ รื้อบ้านเอาเทปตีหัวเข้าบ้านเลยเทปซาร่า ไปดูน้องเขาอยู่สิเขาอยู่คอนโดแล้วบังเอิญน้ำรั่ว อยู่ไม่ได้อะพื้นเป็นลา ก็หนีมาอยู่ living room ปูเสื่อนอนง่ายๆของน้อง แล้วเขาก็ทำงานทุกวัน แล้วก็ตัวคนเดียวไม่รู้จะจัดการยังไง พอวันหนึ่งเราบอกโอเค น้องไปเช่าห้องอยู่ หรือของดูอันนี้จะทิ้งอันนี้จะเก็บจัดการเรียบร้อยปุ๊บ ที่เหลือพี่ก็ส่งทีมงานเข้าไป ชีวิตเปลี่ยน พื้นใหม่ ห้องสะอาด เป็นระบบเป็นระเบียบปลอดภัยสวยงาม เขาก็มีความสุขในการที่จะใช้ชีวิตอยู่กับบ้าน พร้อมที่จะให้เพื่อนมาเที่ยวบ้าน อยากอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ อย่างการจัดสวนอย่างเงี้ย พี่เคยทำรายการ Happy Garden ร่วมกับกิ่งก้านใบ มีคอนเซปต์หนึ่งที่พี่ได้มาจากเขาก็คือการที่ ทำยังไงให้จัดสวนและดึงให้คนออกไปใช้ชีวิตในสวน มันก็จะมีโซนที่สามารถออกมานั่งเล่นได้ มีพื้นอาจจะมีเก้าอี้หรือเฟอร์นิเจอร์ outdoor มีชิงช้า มีอะไรก็ตามที่ดึงดูดออกมา บ้านนี้มีเด็กก็ต้อง มีกระบะทรายไหม มีชิงช้าให้เด็กไหม มีกรงนกสัตว์เลี้ยงหรืออะไรอย่างเงี้ยให้มีชีวิตชีวาไหม บ้านนี้ปาร์ตี้บ่อย โอเคมีลานบาร์บีคิวไหม แบบนี้ฮะ มันคือสิ่งที่ พี่พยายามที่จะ ทำให้คนตามพี่เห็น แล้วค่อยๆซึมซับ แล้วค่อยๆปรับ ไม่ต้องทำเต็มที่อย่างที่พี่ทำ แต่ปรับไปเรื่อยๆ แล้วชีวิตมันจะค่อยๆ รู้สึกว่าเรารักบ้านเรามากขึ้น เราอยากอยู่บ้านมากขึ้น